สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Two Line Horror Story นิทานสยองสองบรรทัดสำหรับเรื่องเล่าวันนี้มีชื่อเรื่องว่า คนแปลกหน้าในภาพถ่าย
พี่เคยเห็นแล้ว แต่พี่ไม่เคยกล้าพูด
คำพูดของพี่ชายพี่ภูผาทำให้หัวใจของอิงฟ้าหล่นวูบ พี่หมายความว่ายังไง เคยเห็นแล้วอ่ะ แล้วไม่บอกใครเลยเหรอ ปลายสายก็เงียบไปอีก ก่อนที่เสียงถอนหายใจจะดังแว่วผ่าน
พี่เห็นมาตั้งแต่ม.ปลายแล้วล่ะฟ้า ตอนนั้นพี่คิดว่ามันแค่บังเอิญ หรืออาจจะเป็นแค่ญาติของใครที่เราไม่รู้จัก แต่พอมันเริ่มปรากฏบ่อยขึ้นมา พี่ก็เริ่มกลัว พี่ไม่กล้าเปิดปากบอกใคร
แล้วเขาคือใครอย่างนั้นเหรอ อิงฟ้าก็ถามเสียงแผ่ว
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พี่จำหน้ามันได้แม่นเลย ถึงแม้หน้ามันจะไม่ค่อยชัด พี่จำได้ว่าทุกครั้งที่มันอยู่ในรูป มันจะจ้องกล้องตลอดเวลา เหมือนว่ามันน่ะถูกถ่าย
อิงฟ้าก็นั่งนิ่งงัน สมองก็วิ่งวนด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ ชายคนนั้นคือใครกันแน่ เข้ามาได้ยังไง ทำไมเขาอยู่ในทุกภาพ และไม่มีใครจำเขาได้เลยแม้แต่คนเดียว เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถามออกมาเบาๆว่า แล้วพี่รู้ไหม ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไป
เปลี่ยนยังไงอย่างนั้นเหรอ
มันขยับเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกปี เงียบ เสียงฝนที่เริ่มตกปรอยๆ ข้างนอกหน้าต่างของอิงฟ้าเนี่ยก็ดังเข้ามาแทนคำตอบ สามวันต่อมา อิงฟ้าก็เดินกลับมาที่บ้านของครอบครัวที่จังหวัดเชียงใหม่ บ้านไม้สองชั้นหลังเก่า ซึ่งพ่อแม่ของเธออาศัยอยู่ เธอไม่ได้กลับมานี่หลายปีแล้ว หลังจากย้ายไปอยู่กรุงเทพเพื่อเรียนมหาวิทยาลัย แม่ยังเก็บรูปพวกนี้ไว้หมดเลยเหรอ เธอถามขณะนั่งอยู่ในห้องเก็บของด้านหลังบ้าน ที่เต็มไปด้วยกล่องกระดาษเก่า แม่ของเธอก็คือแม่หญิงหัวเราะเบาๆ <laughs> เก็บสิลูก เก็บหมดนั่นล่ะ ของมันเก่าและก็มีความทรงจำดีๆนะ แม่เคยเห็นคนแปลกหน้าในรูปไหมคะ แม่หญิงเนี่ยก็หยุดยิ้มทันที และแววตาก็สะท้อนความลังเล เอ่อ คนแปลกหน้านั่นเหรอ หมายถึงใครอ่ะ อิงฟ้าก็หยิบภาพวันเกิดแม่เมื่อห้าปีก่อนยื่นให้ เธอชี้ไปที่ชายที่ยืนอยู่ข้างประตูรั้ว คนที่ไม่มีใครรู้จัก แม่หญิงก็มองไปที่ภาพแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แม่ยังจำได้เลยว่าคนนี้คือใคร เธอไม่พูดอะไรต่อ แต่ลุกขึ้นอย่างฉับพลัน และก็เดินออกจากห้องเก็บของพร้อมกับทิ้งอิงฟ้าไว้อย่างสับสน คืนนั้นอิงฟ้าก็นอนไม่หลับ ภาพถ่ายชายแปลกหน้าก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัว เธอลุกขึ้นไปปิดลิ้นชักเก่าในห้องนอน และก็ดึงอัลบั้มจากภาพสมัยเด็กออกมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง ภาพแรก งานลอยกระทงเมื่ออิงฟ้าอายุหกขวบ ชายคนเดิมยืนข้างคนขายลูกโป่ง ภาพที่สอง อิงฟ้ากับพี่ภูผาถ่ายรูปหน้าบ้านวันแรกของการเปิดเทอมป หนึ่ง ชายคนนั้นก็อยู่ไกลๆใต้ต้นลำไยในสวนหลังบ้าน ภาพที่สาม ภาพถ่ายครอบครัวในงานปีใหม่ปี สองพันสาม เขาอยู่ข้างหลังพ่อแค่ครึ่งหน้าโผล่มาจากขอบกรอบหน้าต่าง หัวใจของอิงฟ้าเต้นแรงขึ้นจนรู้สึกได้ เธอเอื้อมมือหยิบแว่นขยายจากโต๊ะทำงาน และก็ส่องดูภาพถ่ายอย่างละเอียด ดวงตาของเขาเปลี่ยน ในภาพแรกมองไปทางกล้อง ภาพที่สองยิ้มบางๆ และภาพที่สามยิ้มกว้างขึ้น และดูเหมือนจะใกล้กล้องมากกว่าครั้งก่อน วันรุ่งขึ้น อิงฟ้าก็ตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยจะทำ เธอนำภาพถ่ายไปที่ร้านอารูปเก่าในตัวเมืองเชียงใหม่ และก็ตรวจสอบ ลุงเอกช่างภาพรุ่นเก่าก็ดูภาพนั้นด้วยแว่นตาที่หนาเตอะและก็นิ่งไปหลายนาที หนูเอาภาพพวกนี้มาจากที่ไหน ที่บ้านค่ะ บ้านครอบครัวหนู ลุงเอกค่อยๆดึงรูปหนึ่งออกมา และก็วางมันข้างรูปอีกใบหนึ่ง แปลกมาก ภาพถ่ายพวกนี้บางใบใช้กล้องคนละชนิดกันนะ บางใบมาจากฟิล์มยุค แปดสิบ แต่คนคนนี้กลับคงอยู่เหมือนกันหมด เขาไม่ได้มาจากในกล้อง เขาไม่ได้อยู่ในเลนส์เขาอยู่ในภาพ หลังจากมันถูกถ่ายไปแล้ว อิงฟ้ารู้สึกเหมือนตัวเองหยุดหายใจไปชั่วขณะ หมายความว่ายังไงล่ะคะ ลุงเอกน่ะก็ก้มหน้ากระซิบเบาๆ บางคนไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกับเรา แต่เขาเลือกจะปรากฏในสิ่งที่เราจำได้ ต่อมาอิงฟ้าก็นั่งอยู่กลางห้องนั่งเล่นบ้านไม้เก่าล้อมรอบไปด้วยอัลบั้มภาพถ่ายและก็เศษกระดาษบันทึกจากสมัยที่เธอยังเป็นเด็ก แสงแดดบ่ายคล้อยก็ลอดผ่านบานเกล็ดไม้ รอยฝุ่นลอยฟุ้งในอากาศคล้ายกับเงาจางของความทรงจำ เธอเปิดสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเป็นของตัวเองเมื่ออายุประมาณเก้าขวบ เมื่อคืนฉันได้ยินเสียงคนเดินรอบบ้านอีกแล้วอะเพพูนะบอกว่าเป็นลุงมองข้างบ้าน แต่เราไม่เคยเห็นลุงคนนั้นเลย ตอนตีสองเหมือนมีคนมาเคาะกระจกสามครั้ง แต่พ่อแม่ไม่เชื่อ แล้วก็บอกว่าเราฝันไป เธอนิ่งลมหายใจหนักอึ้งทำไมเธอหยุดจำเหตุการณ์นี้ไม่ได้เลย หรือว่าเธอเคยพยายามลืมมันแล้ว ในค่ำของวันเดียวกันนั้นครอบครัวก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตามื้อเย็น พ่อก็คือคุณเดชา มักจะเป็นคนเงียบๆ ส่วนแม่หญิงยังคงมีสีหน้าลังเลทุกครั้ง ที่เรื่องภาพถ่ายถูกหยิบยกขึ้นมา อิงฟ้าก็ตัดสินใจถามตรงๆขณะทุกคนเงียบ พ่อ แม่ เคยจำได้ไหมว่ามีแขกคนไหนที่มาร่วมงานทุกครั้ง แต่เราไม่เคยรู้จักชื่อเขาเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ก็หยุดมือที่ถือช้อน แม่หญิงก็เงยหน้าขึ้นมาอย่างช้าๆ ฟ้ากำลังพูดถึงคนในรูปใช่ไหมลูก อิงฟ้าก็พยักหน้า แม่เคยเห็นเขาในงานแต่งของเรา แต่ว่าตอนนั้นแม่คิดว่าเป็นญาติฝั่งพ่อ พ่อก็คิดว่าเป็นญาติฝั่งของแม่ เราก็เลยไม่เคยถามกันเลย พ่อน่ะก็พึมพำเบาๆ ผมจำเขาได้ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเคยพูดกับเขา หนูน่ะลองนึกดีๆแล้วค่ะ อิงฟ้ากลืนน้ำลาย เขาอยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญของบ้านเรา แต่เราไม่เคยมีความทรงจำที่เกี่ยวกับเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ใช่คน พ่อน่ะก็พูดขึ้นเสียงแผ่วเบา ทุกคนก็เงียบกริบ แม่หญิงก็มองหน้าพ่ออย่างตกใจ เดชา อย่าเริ่มเรื่องพวกนี้เลย พ่อเนี่ยก็ไม่พูดต่อ แต่ว่าลุกออกจากโต๊ะทันที กลางดึกคืนนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆก็ล่อมาจากชั้นล่าง อิงฟ้าก็ลุกขึ้นจากเตียง ค่อยๆลงบันไดไม้ที่มีเสียงเอ็ดอาดเบาๆในทุกก้าว พ่อก็ยืนอยู่หน้าชั้นหนังสือกำลังเปิดกล่องไม้เก่าที่ปิดสนิทด้วยกุญแจ ฟ้า มาดูนี่สิ ในกล่องนั้นมีเอกสารเก่าๆกระดาษสีเหลืองซีด รูปถ่ายที่ไม่เคยอยู่ในอัลบั้มใด และก็ซองจดหมายเก่าขาดรุ่งริ่ง อิงฟ้าก็หยิบรูปขึ้นมา เป็นภาพขาวดำ และก็มีชายแปลกหน้าคนเดิม ยืนอยู่ในภาพถ่ายหน้าบ้าน แต่ภาพนั้นก็มีเพียงแค่เขาคนเดียว บ้านอยู่ด้านหลัง รกร้าง เงียบงัน ภาพนี้ไม่เคยมีใครถ่าย พ่อน่ะพูดเบาๆ หมายความว่ายังไงล่ะคะ กล้องตัวนี้เนี่ยอยู่ในห้องเก็บของมาเกือบยี่สิบปี ไม่มีใครเคยแตะมัน แล้วอยู่ๆมันก็เริ่มมีรูปนี้ปรากฏขึ้นในฟิล์ม อิงฟ้าก็ขนลุกวาบ แล้วพ่อเคยเห็นเขาตัวจริงไหม พ่อก็เงียบไปนาน ก่อนจะตอบว่า อืม พ่อเนี่ยเคยเห็นครั้งหนึ่ง เมื่อไหร่ล่ะคะ ตอนที่แม่เนี่ยกำลังท้องลูกอยู่ วันรุ่งขึ้น อิงฟ้าก็เดินทางไปยังสำนักงานเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่ เธอต้องการตรวจสอบที่มาของบ้านหลังนี้ หลังจากรอเอกสารอยู่นาน เจ้าหน้าที่หญิงกลางคนเดิมเนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับแฟ้มหนาปึก ที่ดินนี้เคยเป็นของครอบครัวอินเรืองเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีก่อนนะคะ แล้วครอบครัวนั้นมีสมาชิกกี่คนเหรอ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เปิดเอกสารอย่างตั้งใจ ข้อมูลมีแค่ผู้ครอบครองคนแรกเท่านั้นค่ะ เป็นชายโสดชื่อ นายบุญยสิทธิ์ อินเรือง อิงฟ้าก็ขมวดคิ้ว แล้วเขาไปไหนล่ะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่มีบันทึกว่าบ้านหลังนี้ถูกรื้อร้างประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และก็ถูกขายต่อให้กับคุณเดชาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ เธอหยิบภาพชายแปลกหน้าออกมาจากกระเป๋า และก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ คุณเคยเห็นคนในรูปนี้ไหมคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มองรูปแล้วก็สะดุดไปเล็กน้อย เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะ อ๋อใช่ ที่ไหนล่ะคะ มีรูปถ่ายคล้ายๆกันแปะอยู่ที่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด ตรงหัวซอยนู่นนะคะ บ้านเก่าที่ไม่มีใครอยู่มาหลายสิบปีแล้ว สายลมก็เย็นบ่ายวันอาทิตย์พัดผ่านตรอกเล็กๆ ที่เงียบงันของย่านเมืองเก่าเชียงใหม่ บ้านไม้สองชั้นทรงล้านนาเก่าทรุดโทรมตั้งอยู่เงียบงันใต้ร่มเงาต้นลำไยที่แห้งเฉา แม้จะเป็นตอนกลางวัน แต่ว่าเงาของบ้านกลับทอดยาวผิดธรรมชาติ ราวกับกลืนแสงแดดที่มันพาดผ่าน อิงฟ้าก็ยืนอยู่หน้าประตูไม้เก่าที่มีเลขเหล็กขึ้นสนิมแปดแปดติดอยู่ ประตูไม้ล็อก แต่ว่าเสียงแอดอย่างเยือกเย็นเมื่อเธอผลักมันเข้าไป ฝุ่นหนาเติบในอากาศเหมือนกับพยายามจะไล่แขกผู้มาเยือนให้ออกไป มีใครอยู่ไหมคะ อิงฟ้าก็ถาม แม้จะรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานแล้ว มีเพียงแค่เสียงนกกาที่บินผ่านหลังคา ภายในบ้าน เธอเดินอย่างช้าๆผ่านโถงกลางที่ปูพื้นไม้ มีรอยแตกร้าวจากกาลเวลา บ้านดูร้างมาหลายสิบปี แต่กลับไม่ได้มีฝุ่นหนาเหมือนที่มันควรจะเป็น ราวกับมีใครดูแลมันอยู่อย่างเงียบๆ บนผนังห้องรับแขกก็มีกรอบรูปไม้ใบใหญ่ปิดด้วยผ้าขาวเก่าๆ อิงฟ้าน่ะก็เอื้อมมือขึ้นค่อยๆดึงผ้าออก และก็มีภาพถ่ายขาวดำขนาดใหญ่ของชายคนหนึ่ง ไม่มีชื่อ ไม่มีคำอธิบายใต้ภาพ ใบหน้าของเขาคือคนเดียวกับที่อยู่ในภาพถ่ายของครอบครัวเธอมาตลอดหลายปี ดวงตาในภาพจ้องมองตรงมาที่เธอ ไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดา แต่มันมีบางอย่างที่ยังอยู่ข้างในนั้น มือของเธอเย็นเฉียบ เธอกำลังหมุนตัวเองออกจากห้อง แต่ว่าทันใดนั้น เสียงเหมือนกับกระจกแตกร้าวก็ดังมาจากชั้นบน อิงฟ้าก็เงยหน้าขึ้นมา ไม่มีใครควรจะอยู่ที่นี่ เธอควรก้าวถอยหลังออกไป แต่กลับเดินขึ้นบันไดไปแทน เหมือนกับมีบางอย่างเรียกเธอให้ขึ้นไป ชั้นบน มีห้องนอนเพียงห้องเดียว ประตูก็เปิดอ้า เธอเห็นว่าภายในห้องน่ะมีเพียงเตียงไม้ และก็โต๊ะเขียนหนังสือ และก็กล้องถ่ายรูปโบราณวางอยู่ เธอเดินเข้าไปหยิบกล้องขึ้นมา มันเป็นกล้องฟิล์ม ยาชิกะยุค หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มีฟิล์มอยู่ข้างในนั้นยังไม่ได้ล้าง ข้างๆก็มีกล่องกระดาษขนาดเล็กซ่อนไว้ใต้ผ้า อิงฟ้าก็เปิดมันออก ภายในกล่องก็มีซองภาพถ่ายเก่า และเมื่อเธอเปิดดู รูปแรกก็มีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังเล่นในสวนหลังบ้าน และชุดนั้นเธอเนี่ยก็จำได้แม่น ว่าคือตัวของเธอเองเมื่ออายุหกขวบแต่คนในรูปถ่ายนี้ไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เพราะว่าในเงาสะท้อนของหน้าต่างหลังเด็กคนนั้นมันคือชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่หลังกล้องรูปต่อๆมาก็เป็นรูปสมาชิกของครอบครัวเธอแต่ถ่ายจากมุมที่ไม่เคยมีใครอยู่ตรงนั้นเหมือนกับมีใครคนหนึ่งอยู่ในบ้านตลอดเวลาในมุมที่ไม่ได้มีใครรู้ตัวและเขาก็บันทึกทุกชีวิตทุกเหตุการณ์ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้องบางสิ่งก็ดึงดูดสายตาของเธอไปที่กระจกบานเล็กบนโต๊ะเมื่อเธอก้มมองลงบนกระจกเบื้องหลังมันไม่ใช่ห้องว่างๆแบบที่เธอเคยเห็นตรงหน้าแต่มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมห้องยิ้มให้เธอในเงาสะท้อนนั้นเธอก็เลยหันกลับไปไม่มีใครแต่เมื่อมองกระจกอีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังอยู่ตรงนั้นอิงฟ้าหายใจติดขัดและก็รีบก้าวออกมาจากห้องวิ่งลงบันไดและก็ผลักประตูหน้าบ้านออกอย่างแรงราวกับหนีออกมาจากภาพขนาดยักษ์คืนนั้นเธอก็นำฟิล์มที่อยู่ในกล้องกลับไปให้กับลุงเอกที่ร้านล้างรูปเขารับมันด้วยความลังเลและก็พูดเพียงว่า
หนูแน่ใจอย่างนั้นเหรอว่าหนูอยากจะเห็นสิ่งที่อยู่ในนี้
อิงฟ้าก็พยักหน้ามันไม่ใช่แค่เรื่องของภาพถ่ายอีกแล้วค่ะมันอยู่ในครอบครัวของหนูมานานมากกว่าที่คิด
ลุงเอกก็ถอนหายใจและก็พึมพำเบาๆถ้าอย่างนั้นก็เตรียมใจเอาไว้เลยเพราะบางภาพมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะเห็น
ที่ร้านล้างรูปของลุงเอกอยู่ใกล้กับตลาดวโรรสในตอนค่ำมันดูเหมือนกับร้านธรรมดาแต่ว่าในยามที่ร้านปิดแสงไฟหน้าร้านด้านในกลับสว่างไสวราวกับห้องทดลองอิงฟ้านั่งอยู่เงียบบนเก้าอี้ไม้พับขณะที่ลุงเอกกำลังทำงานในห้องล้างฟิล์มด้านในประตูก็ปิดแน่นและก็มีกระดาษติดว่าห้ามเปิดกำลังล้างวิญญาณมันเป็นมุกตลกที่เขาใช้เสมอแต่ว่าครั้งนี้เธอไม่ขำครู่หนึ่งลุงเอกก็เดินออกมาใบหน้าซีดเผือดเขาไม่ได้พูดอะไรแต่ว่ายื่นซองภาพให้กับเธออิงฟ้าก็รับไว้มือเย็นเฉียบในใจของเธอก็กลัวจับใจแต่ก็รู้ว่าเธอไม่มีสิทธิ์ไม่ดูภาพที่หนึ่งเป็นภาพสีซีเปียเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางสวนเธอจำได้ทันทีนั่นก็คือตัวของเธอเองแต่มุมกล้องนั้นก็คือมุมสูงบางสิ่งบางอย่างกำลังมองลงมาสิ่งแปลกก็คือใบหน้าของเด็กในภาพไม่เหมือนกำลังยิ้มแต่มุมปากของเธอกลับถูกยืดออกไปอย่างผิดธรรมชาติเหมือนกับมีมือมองไม่เห็นดึงแก้มของเธอให้ยิ้มภาพที่สองห้องนั่งเล่นของบ้านภาพครอบครัวกำลังทานข้าวแต่ในภาพนี้ทุกคนในบ้านนั้นนิ่งเหมือนรูปปั้นลืมตากว้างผิดปกติและตรงมุมล่างขวาก็มีเงาสะท้อนจากกรอบกระจกชายแปลกหน้าก็ยืนอยู่ตรงนั้นและก็มองกล้องตรงๆพร้อมกับถ่ายภาพจากอีกด้านหนึ่งของความเป็นจริงภาพที่สามไม่มีคนอยู่ในภาพมีเพียงบ้านเวลาตอนกลางคืนหน้าต่างชั้นบนเปิดอยู่แสงจากข้างในห้องก็วูบไหวเหมือนกับมีเทียนหลายเล่มเมื่ออิงฟ้าพยายามจะขยายภาพขึ้นเธอก็มองเห็นใบหน้าของใครบางคนแนบอยู่ที่กระจกไม่ใช่ชายแปลกหน้าแต่เป็นเธอเองในตอนที่อายุประมาณเจ็ดสิบปีภาพที่สี่ก็คือภาพสุดท้ายเป็นภาพขาวดำมันคือภาพรวมทุกสมาชิกในครอบครัวนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเหมือนถ่ายภาพครอบครัวแต่สิ่งที่ผิดปกติอย่างร้ายแรงก็คือทุกคนในภาพแก่ลงกว่าอายุจริงอย่างน้อยห้าสิบปีพ่อน่ะผมงอกหมดหัวโค้งงอแม่หญิงนั่งตัวงอหลังค่อมพี่ภูผามีไม้เท้าพาดบนเข่าและตัวอิงฟ้าเองก็คือหญิงชราในชุดกระโปรงลายดอกยิ้มอ่อนๆแต่ว่าตอนที่ถ่ายรูปนี้พวกเขายังคงอยู่ในปัจจุบันลุงเอกเนี่ยก็พูดเบาๆว่า เหมือนมันบันทึกอนาคตเอาไว้ อิงฟ้าก็กลืนน้ำลาย มันหมายความว่ายังไงล่ะคะ ลุงเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่บางทีชายคนในภาพนั้นอาจจะไม่ได้แค่บันทึกความทรงจำแต่เขากำลังเขียนมันใหม่ด้วยภาพถ่ายพวกนี้ เย็นวันนั้นอิงฟ้าก็กลับมาที่บ้าน เธอเริ่มรู้สึกว่าทุกมุมของบ้านนั้นถูกเฝ้าดูอยู่ เธอหยิบกล้องโพลารอยด์เก่า แล้วก็มาลองถ่ายเล่นทุกๆมุมห้องในบ้าน สามรูปแรกไม่ได้มีอะไร แต่ว่ารูปที่สี่ก็ถ่ายตรงระเบียงหลังบ้าน ชายแปลกหน้าปรากฏตัวในภาพ ครั้งนี้อยู่ห่างจากกล้องไม่ถึงสองเมตร และกำลังยืนอยู่ข้างหลังเธอ เธอก็เลยหันกลับไปทันทีแต่ก็ไม่เจอใคร แต่เมื่อหันกลับมามองภาพ เขาก็ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ท่าทางเหมือนกำลังเอียงหัว จ้องมองเธอด้วยความสนใจบางอย่างที่เธอไม่อาจจะเข้าใจได้ เช้าวันต่อมาอิงฟ้าก็ส่งรูปทั้งหมดให้กับพี่ภูผาทางอีเมล พร้อมกับข้อความสั้นๆว่า เขาไม่ได้แค่ตามเรา เขากำลังเขียนชีวิตเราใหม่ ผ่านภาพถ่ายถ้าพี่ยังจำสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นกับเราได้ ช่วยบอกมา เราอาจจะไม่เหลือเวลามากนักแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีพี่ภูผาก็โทรกลับมา เสียงสั่นเครือ เอ๊ะฟ้า พี่จำได้แล้วว่าเคยฝันอะไรสมัยเด็กๆ ฝันว่ายังไงเหรอ พี่ฝันว่าเรานั่งอยู่กับคนในบ้าน ทุกคนในบ้าน แต่มันไม่มีใครพูดเลย เหมือนทุกคนกำลังรอให้มีใครบางคนมากดชัตเตอร์ แล้วตอนที่เสียงกดคลิกดังขึ้น ทุกคนก็หยุดหายใจ เงียบ อิงฟ้าจับมือแน่นกับโทรศัพท์ แล้วพี่ก็ตื่นขึ้นมา พี่รู้สึกเหมือนมีแสงแฟลชในห้อง แต่ห้องมันมืดสนิท เรากำลังถูกเขาถ่ายอยู่ ฟ้า ทุกๆคืน ทุกๆเหตุการณ์ในบ้านนี้ เขากำลังสร้างอะไรบางอย่าง หลังจากเรื่องราวที่เปิดเผยภาพถ่ายปริศนาและก็ชายแปลกหน้า เธอก็ตัดสินใจกลับไปยังบ้านเล็กที่ แปดสิบแปด อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้พร้อมกับแฟ้มเอกสารเก่าๆ ที่เจ้าหน้าที่อำเภอช่วยหาให้ จากห้องเก็บเอกสารสาธารณะ แฟ้มมีชื่อว่า บุญยสิทธิ์อินเรือง บันทึกส่วนตัว ในแฟ้มนี้มีจดหมายบันทึกและก็สมุดโน้ตเก่าๆหลายสิบหน้า ที่ถูกเก็บไว้ในกล่องไม้เก่า และก็ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าฝ้ายเก่า สิ่งที่บันทึกในสมุดโน้ต นายบุญยสิทธิ์เป็นชายหนุ่มที่อาศัยในบ้านหลังนี้เมื่อราว สี่สิบ ปีก่อน เขาไม่ได้เป็นแค่เจ้าของบ้านธรรมดา แต่เป็นผู้พิทักษ์พลังงานบางอย่างที่ถูกเรียกว่าภาพเงา เขาเชื่อว่าภาพถ่ายไม่ใช่แค่การจับแสงและก็เวลาธรรมดา แต่คือประตูที่เชื่อมโลกของคนเป็นกับโลกของเงา ที่ซึ่งจิตวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ยังคงวนเวียนอยู่ ชายแปลกหน้าในภาพถ่ายนั้นก็คือ ตัวตนที่บุญยสิทธิ์ผูกไว้กับบ้าน โดยพิธีกรรมโบราณที่เรียกว่าการถ่ายจิต กระบวนการในการใช้กล้องและก็ภาพถ่ายจับ และก็กักขังวิญญาณของตนเองกับคนรอบข้าง เพื่อจะหลีกเลี่ยงความตาย ชายแปลกหน้าในภาพถ่ายก็คือ บุญยสิทธิ์เอง เขาได้แยกตัวตนออกจากร่างจริงของเขา และกลายเป็นจิตวิญญาณที่ติดอยู่ในโลกของภาพ ภาพถ่ายทั้งหมดที่ปรากฏในครอบครัวอิงฟ้าเป็นผลของพิธีกรรมนี้ บุญยสิทธิ์เลือกจะอยู่ในภาพถ่ายทุกใบ เพื่อจะเฝ้าดูแล้วก็คุ้มครองครอบครัวที่ซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากเขา เพราะเชื่อว่าจิตวิญญาณของเขายังผูกพันกับสถานที่ เหตุการณ์ที่ครอบครัวไม่เคยเห็นตัวของเขาจริง เพราะเขาไม่ได้อยู่ในโลกของคนเป็นอีกต่อไป แต่เขาอยู่ในมิติเงาที่ถูกบันทึกไว้ในฟิล์ม และก็กระจกทุกบานในบ้าน บุญยสิทธิ์นั้นไม่ได้ปองร้าย เขาแค่กลัวการสูญเสียและก็ความตายเกินกว่าจะปล่อยให้ตัวเอง และก็สถานที่ที่รักต้องถูกลืม แต่การอยู่ในภาพถ่ายนี้ทำให้ครอบครัวอิงฟ้านั้นเริ่มถูกเขียนใหม่ เหมือนภาพถ่ายที่แสดงอนาคตแก่กว่าอายุจริง เป็นผลของพลังวิญญาณที่พยายามจะตรึง เวลาของครอบครัวไว้ในสถานะหนึ่ง ต่อมาอิงฟ้าและก็ครอบครัวเนี่ยก็เลือกว่าจะต้องยอมรับชะตากรรมที่ถูกตรึงไว้ในโลกของภาพถ่ายและก็เงาเหมือนกับบุญญสิทธิ์หรือว่าจะพยายามทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณชายแปลกหน้าเพื่อจะคืนความเป็นธรรมชาติแก่ชีวิตด้วยความช่วยเหลือจากหมอดูและก็ผู้รู้ด้านพิธีกรรมโบราณในเชียงใหม่ครอบครัวอิงฟ้าจัดพิธีปลดปล่อยเงาในคืนเดือนมืดผลของพิธีกรรมเสียงสายลมก็ก้องกังวานในบ้านภาพถ่ายเก่าๆบนผนังก็เริ่มพร่ามัวจนจางหายไปชายแปลกหน้าก็ปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในกระจกเงาและรอยยิ้มอ่อนโยนที่เปลี่ยนเป็นความสงบสุขก่อนที่เขาจะหายไปสุดท้ายครอบครัวอิงฟ้าก็กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติภาพถ่ายทุกใบไม่มีชายแปลกหน้าอีกต่อไปบ้านก็ยังคงเก่าแก่แต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ความสงบอิงฟ้าเรียนรู้ว่าบางครั้งสิ่งที่เราไม่เข้าใจอาจจะเป็นเพียงความกลัวและก็ความปรารถนาในการอยู่ต่อและก็ความรักที่อยากจะปล่อยวางแต่ชีวิตจะต้องเดินต่อไปและบางเรื่องราวนั้นก็ควรจะปล่อยให้เป็นเพียงแค่อดีต